ไปเลย
เจนยัง
ตรง ตรงที่นี้
ใช่เหรอ
มันตัดตรงไหนอ่ะ ตัดตรงไหน
มันมีตั้งหลายด้านหนูก็ดูดิ ด้านไหนดี ด้านไหนดี อ่า อันนี้ด้วยเนี่ย ด้านไหนดี ด้านไหนดี
มีหัวอีกด้วยอ่ะ
อ่า ตรงไหน
ตรงที่แยกนี้
ถูกหรือยัง อ่า สุดท้าย ด้านไหนดี ด้านไหนถูกต้อง
นี่ไงเครื่องบิน
ดูดีๆ สีขาวตรงนี้หายไปไหนหน่อยนึง ต้นไม้นอนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่สิ เนี่ยไอ้เนี่ยเครื่อง